เมนูยามเช้านะครับโอ้โห
ง่ายๆนะคะ ค่ะยามเช้านะคะ
เมนูง่ายๆประหยัดเวลาครับคุณผู้ชม
ทำแบบ ค่ะ ค่ะ ใครจะใส่หมูสับอะไรก็ได้นะคะ
เทไปเลยนะครับ
เทไปเลยค่ะนี่นะคะ
10 นาทีแล้วครับคุณผู้ชมไข่สุกเร็วนะ
แม่
ลองดูกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกันตอนสายๆอีกนิดนึง
อากาศดีมากนะคะ
วันนี้พัตเตอร์น่าจะมานะครับคุณผู้ชมเห็นตื่นอยู่ไวๆละ
ค่ะ <laughs> อากาศดีนะคะวันนี้
เมนูไข่นะครับวันนี้
ค่ะวันนี้เมนูไข่ตอนเช้าเมนูไข่ง่ายๆนะคะ
ไข่ไก่สีฟองคือวันนี้ผมบอกแม่ว่าเฮ้ยวันนี้เรากินอะไรที่มัน
ค่ะ เบาๆใช่ไหม
เป็นไข่ไข่เบาๆท้องครับ
ไข่ไข่เบาๆค่ะ
เมื่อวานหนักหมูกระทะไปหน่อย
<laughs> คุณยายก็เลยจะทำ
<laughs>
ไข่นึ่งซีอิ๊วให้ลูกกินนะคะ
ไข่นึ่งซีอิ๊ว
ค่ะง่ายๆนะคะ
เมนูยามเช้านะครับโอ้โห
ค่ะยามเช้านะคะ
ตอนนี้ผมเปิดแก๊สไว้ให้แม่แล้วนะครับ เป็นเมนูแบบนึ่งๆนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
มาแม่มีอะไรกันบ้างครับ
มาค่ะอันนี้นะคะจะมีไข่4 ฟองนะคะ มีต้นหอมซอย1 ต้น ผงปรุงรส1 ช้อนชาซีอิ๊วขาว3 ช้อนโต๊ะนะคะมาค่ะ
เท่านี้เลย
ค่ะเท่านี้เลยนะคะ
เอ๊ะหรือเราโรยพริกไทยสักหน่อยไหม
จะเอาไหมมันก็ได้นะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับคุณผู้ชม
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวลองชิมก่อนเราอยากกินแบบไหนเราก็จัดไปนะ
จัดเลยนะคะฮ่า
มา
มาค่ะ
ลุยกันเลยครับ
มานี่นะคะคุณยายจะเอาผงปรุงรสใส่ก่อนนะคะนี่ค่ะ
น้ำเดือดเลยแม่
ค่ะ
เบาแก๊สหน่อยไหม
มาค่ะ
<laughs> เมื่อกี้ผมเพิ่งซ่อมแก๊สให้แม่ไปนะครับ
นี่แก๊สแรงมากเลยค่ะ ยายจะเบาแก๊สแล้วนะคะนี่ค่ะ มาค่ะอันนี้ซีอิ๊วขาวนะคะ
ผงปรุงรสกับซีอิ๊วขาวนะครับ
ซีอิ๊วขาวนะคะ คุณยายจะเติมน้ำนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ
เปล่านิดหน่อยครับ
เราก็จะละลายให้เขาละลายก่อนนะคะ
ไข่เจียวหรือไข่ดาวเป็นฟองไหม
เราจะไข่เป็นลูกเลยเดี๋ยวเราจะตอก
เป็นลูกเลยอ๋อ แบบนี้สวยเลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ แล้วคุณยายก็จะใส่ต้นหอมลงไปหน่อยนึงเดี๋ยวไว้โรยหน้าตอนเสร็จแล้วอีกหน่อยนึงนะคะนี่นะคะ
ครับ เมนูง่ายๆประหยัดเวลาครับคุณผู้ชม
ทำแบบ ค่ะ ค่ะ ใครจะใส่หมูสับอะไรก็ได้นะคะ แต่วันนี้คุณยายไม่ใส่คุณยายจะเอาไข่ล้วนๆเลยนะคะ
ไข่ล้วนๆไปเลย
นี่ค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ
เมื่อวานเรากินหมูมาเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ วันนี้เราก็อาจจะเอาไข่ล้วนๆเลยค่ะมาค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆตอกนะ
เอาตอกไข่ไว้ในนี้ก่อนนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราค่อยเทใส่เลย
ครับผม
คุณยายต้องค่อยๆนะคะคุณยายชอบแตกแล้วทำไข่แดงแตก
<laughs>
<laughs> คุณยายชอบมือหนัก
วันนี้เราใช้ไข่ไก่4 ลูกนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
เมนูไข่นี่ไม่ได้กินไข่เป็ดนานแล้วแม่เนาะเดี๋ยวเราหามาทำนะครับ
ค่ะเดี๋ยว ค่ะ
แหมวันนี้ไม่มีแตกแล้วครับ
ค่ะ นี่นะคะไข่ของคุณยาย ยายก็จะใส่ ไปในนี้เลยนะคะ
<laughs> ครับ เทไปเลยนะครับ
เทไปเลยค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวคุณยายจะใส่ไปเลยนะคะให้เขาอยู่อย่างนี้นะคะ
อืแบบนี้เลย
เราก็จะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะกินคานี้เลยใช่ไหมแม่อ๋อเยี่ยมเลย
ค่ะ เพราะว่า เราจะไม่เอาออกนะคะ
อืม
ให้เขาเป็นลูกของเขาอยู่อย่างนี้เลย นี่ค่ะ
แล้วก็นึ่งไว้นะครับ
ค่ะ นึ่งไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ
ครับ ประมาณสักกี่นาทีดี
20 นาที
20 นาที
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันครับ มาแล้วครับคุณผู้ชม
ข้าวไข่เจียวกุ้งรูปหัวใจ
ข้าวไข่เจียวกุ้งรูปหัวใจนะครับ วันนี้สวัสดีครับคุณผู้ชมหรือยังนะ
วันนี้สวัสดีครับคุณผู้ชมหรือยังสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนลูก
สวัสดีครับ
<laughs>
เอากุ้งด้วย
อันนี้ไงกุ้งอยู่ในหนึ่ง
เอากุ้งด้วยนะครับ
อร่อยไหมครับ นี่เหรอ
ไข่เจียวกุ้งรูปหัวใจด้วยนะครับคุณผู้ชม ทำด้วยหัวใจนะครับ ให้ลูกน้อยกินนะครับ
มาขอเอาพัดลมหน่อย
<laughs> ได้เลย
หนูร้อนเหรอครับ
หมุน
โอเคเดี๋ยวแม่ไปเอาพัดลมให้
แล้ววันนี้มีธุระเยอะไหมครับ
แล้ว
ไม่มีแล้วเนาะ พัตเตอร์ไม่มีธุระเยอะแล้วนะครับคุณผู้ชม
วันนี้เรามาดูนะคะ วันนี้ป๊าป๊าป้อนข้าวพัตเตอร์เองค่ะ ว้าอร่อยไหมครับ
แม่กุ้งถือถ่ายอยู่นะครับคุณผู้ชม ถือกินเองเลย
อ๋อวันนี้ป๊าป๊าป้อนข้าวให้พัตเตอร์
ดูน่ากินมากเลยนะครับดูสิ
นะครับอร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อยอร่อย
ปริงโอเค
<laughs> ปิ้งปิ้ง
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
มาครับตอนนี้ก็10 นาทีแล้วครับคุณผู้ชมไข่สุกเร็วนะ ลองดูกันครับ
นี่ค่ะ
โอ
ว้าว
้
เดี๋ยวเราจะพอแล้วนะคะ เพราะว่า คุณยายจะไม่ให้ไข่แดงมันสุกมากนะคะ มาค่ะ คุณยายจะปิดแก๊สแล้วนะคะ
สรุปว่าเป็น10
นี่นะคะ
นาทีนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่นะคะ
โรยต้นหอมให้น่ากินครับ
ค่ะ นี่นะคะ
เหมาะมากเลยครับ
อันนี้น้องก็จะกินได้นะคะ เราไม่โรยพริกไทยนะคะ เพราะน้องจะได้กินด้วย นะคะ เดี๋ยวยายจะ
มื้อเช้านะครับคุณผู้ชมวันนี้ขอเบาๆท้องหน่อยนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ มาค่ะ
<laughs> นี่เลยครับ ไข่นึ่งซีอิ๊วสูตรของแม่นะครับเรียบร้อยแล้วครับผม
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ไข่นึ่งซีอิ๊วสูตรของแม่นะครับพร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
มาค่ะ
<laughs> พัตเตอร์จ้วงเลยนะครับ
คนชิมนะคะ นี่นะคะ ว้าว นี่นะคะ
กินดีๆก่อนลูก
นี่ค่ะ
เมนูนี้แม่กินได้อยู่เนาะแม่เนาะ
ค่ะ กินได้ค่ะ
ร้อนนะลูกค่อยๆตัก
พัตเตอร์ก็กินด้วยนะครับ
นี่นะคะ
ตักมาใส่นี่ก่อนมันร้อน ต้องเป่าก่อนเอาไข่แดงใช่ไหม
ดัก
เป็นไงครับ
ร้อนร้อน
อร่อย เค็มๆหอมๆซอสนะคะ ซีอิ๊วขาวที่เราใส่แล้วก็
แม่ตักให้
ผงปรุงรสที่เราใส่จะออกเค็มๆแล้วก็มันๆนะคะแล้วก็หอม
มันร้อนลูก
หอมไข่ด้วยนะคะ
ร้อน
หอมซอส อร่อยค่ะ
นี่ดูพัตเตอร์กินเลยครับ
มาค่ะ
อ่ะชิมแล้วก็บอกคุณผู้ชมสิอร่อยไหม
เป็นไงครับ
ร้อน
แข็งแรง
แรงโอ้โห
แข็งแรงเลยนะครับ
พี่เตอร์กินไข่แล้วแข็งแรงนะคะ
นะครับคุณผู้ชมสีสันหน้าตานะครับ เหมาะมาก
มาค่ะมาชิมกันเลยค่ะ
มาชิมกันเลยครับผม มาครับคุณผู้ชมชิมกันเลยนะครับ โอ้โหไข่นึ่งซีอิ๊วนะครับ
ค่ะ ว้าว วันนี้คุณยายกินได้
เบาๆท้องนะครับ
ค่ะ เลยหนูกิน
ฉันก็กินได้ด้วย
ได้ครับ พัตเตอร์ก็กินได้ หนูจิกทีละลูกทีลูก หนูจะจิกหลายลูกลูก เดี๋ยวมันจะเละนะครับ กินเลยลูก เนี่ยไข่แดงเนี่ย
10 นาทีนี่ก็สุกเต็มที่แล้วเนาะ
สุกเต็มที่
ทูมาโลซิโรบา ไข่
อื้อหื
อืม อร่อยมากครับ
ตอนเช้าเราทำแบบนี้กินอ่ะสบายท้องดี
อืม
ชอบกินแบบนี้
ค่ะตักทีละลูกทีลูก ตักเป็นลูกๆนะคะ
มีการเขี่ยผักออกด้วยนะครับ
<laughs> นี่ค่ะ
ตอนเล็กๆนี่กินผักดีมากเลยครับแต่เดี๋ยวนี้นี่เลือกกินเลยครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ
นี่
นี่เลยค่ะ อร่อยไหมครับ อร่อยนะคะเค็ม
ลองไปทำกันดูนะครับเมนูเบาท้องวันนี้นะครับ
เค็ม เค็มเค็มหอมหอมนะคะอร่อยอร่อยค่ะ
อืม
อร่อยมากเลยอ่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมชอบแบบไม่ค่อยสุกมากไข่แดงอ่ะท่านผู้ชมก็เอาสัก5 นาทีพอ อันนี้ไข่แดงก็สุกไป
อืม
แล้วท่านผู้ชมแบบชอบแบบนิ่ม5 นาทีเพราะว่าแบบ จานแบบนี้มันจะสุกง่ายเพราะความร้อนแล้วมันก็จะสุกง่าย
แล้ว
ดูกินน่าอร่อยนะครับ
<laughs> กินให้ดีลูก อร่อยนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวคุณพ่อต้องไปส่งน้องที่โรงเรียนอีกนะคะ
โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ประมาณนี้
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่และพัตเตอร์หน่อยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะวันนี้ ไข่นึ่งซีอิ๊วแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
เป็นอะไรล่ะลูกฮะ
บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนลูก
บ๊ายบาย
กินข้าวลูกกินกินให้อิ่ม